ชั่วแต่มันก็ไอ้ที่ว่าจะเดินปกติคงไม่ปกติหรอกแต่มันก็พอจะได้
ก็ขอให้มันปกตินะคะ ต่อไปนี้ ก็ เดี๋ยว เทียนล่ะ
เทียนเนี่ยซื้อมา
โอ้ ปักเลยค่ะ
มาก็ลูกๆเนี่ย ห้าคน เด็กด้วย
ก็คือว่าสมหวังเนาะว่าระลึกว่าขอให้หายใช่ไหมคะ ป่วยจากขา คุณชื่อว่าอะไรคะ
พลอยบุตรดา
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 อุ้ย ต้องทำให้ก่อน พลอยบุตรดา เจ้าเป็นหรือใครเป็น
ฉันเป็นเองขาข้างนี้มันล้ม
พลอย บุตรดาเนาะ
พลอยบุตรดา
ได้เลยค่ะ เนาะ จุดได้9 ดอกนะคะ9 หน้า
เรามาตั้งนานไอ้ติดโควิดโคอะไรนี่แหละมาเลย ลังเลลังเล
ตกนะคะ ป้าคำใสน่ะ คือดูในช่องมันจะเห็นเลย
แต่เบอร์โทรอะไม่ได้ดูในเพจเนาะ
โอ้เบอร์โทรเนาะใช่
เดี๋ยวจะขอไว้ด้วยนะป้านะ
จ้าขอได้ค่ะ
เผื่อเวลาไงเดี๋ยวได้
ส่งมา
ส่งมาจะได้ไม่ต้องมาไกลเหลือเกิน
นั่นแหละเขาก็จดเอานะคะก็
เล็กให้ลูกสาว search หาแล้ว
โอ้เรียกเลยมาถึงหน้าบ้านลุงพลก็ถามได้นี่ค่ะ แต่ว่าก็เอาไปก็ดี พลอย
พลอยบุตรดา
จ้ะ พนมมือขึ้น
เลขรถน้ำโชคเนี่ย
พนมมือลูก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาลิกิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาลิกิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาลิกิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุวันนี้
แดดส่อง
พลอยบุตรดีบอก
พลอยบุตรดา
พลอยบุตรดานะคะ แต่ก่อนก็ระลึกหาพ่อปู่เพราะว่าเขาปวดเข่าใช่ไหมคะ
ขาเดินไม่ได้
ปวดขาเดินไม่ได้ก็เลยขอพรจากปู่ แล้วก็สมหวัง ก็ขอให้พลอยบุตรดานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เขาสมหวังทุกประการนะคะ หน้าที่การงานการเงิน ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง แล้วก็สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงนะคะ ขอให้หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาหนี้ไหลเป็นเศรษฐีร้อยล้าน มือของพลอยบุตรดาจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆของพลอยบุตรดา พูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหน เงินอยู่มุมใดแจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหาพลอยบุตรดา ให้เงินเข้าเหมือนห่าฝน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดชาติ ขอให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าพลอยบุตรดา ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันนะคะ ขอให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าเขาทุกวันทุกวันครอบครัวของเขา ขอให้มีความสุขความเจริญ หน้าที่เงินทองแล้วก็ความอบอุ่น ขอให้มีความสุขเจริญเจริญด้วยเทอญ
สาธุ
เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ
พรุ่งนี้ก็ให้ได้โชคสามตัวตรง
ได้อยู่แล้วขอแล้วพูดอะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทอง จ้ะ